วันนี้นอนดึกนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ตื่นมาหน้าต้องโทรมแน่เลย แต่เดี๋ยวก่อน เรามีคู่นี้เลยค่ะ เซรั่มกับ ExoCream นะคะเพื่อนๆ ทาเลยละกัน แต่เซรั่มก่อนนะคะเพื่อนๆ คือ 5 จุดนะคะ โอ้ย หล่นพื้น ทาเซรั่มก่อนเลย คอแห้งเร็วนะ อย่าลืมทาคอเดี๋ยวสีไม่เท่ากัน นะ ทาเซรั่มละ ตามด้วยตัวนี้เลย ExoCream ExoCream กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆนะ แล้วก็สีเขาจะเป็นแบบนี้เลยออกนวลๆ อย่างพี่แซมเขาบอกว่ากลางคืนนะให้ทาเยอะๆ เอามา warm กับนิ้วก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้ปรับอุณหภูมิก่อนแตะไปเลย แตะอีกนะคะเพื่อนๆ ใต้ตา ลอง ทาเลยค่ะ ตอนคืนนี่ทาเยอะได้เลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้เป็น sleeping mask ให้เรานะคะเพื่อนๆ ลงคอหน่อยนะคะ รู้สึกหน้าชุ่มชื่นมากเลยนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาน่าจะได้ไม่โทรมนะคะเพื่อนๆ กดในตะกร้าได้เลยนะ